ดีครับผมสวัสดีนะครับ วันนี้เราก็จะมาปาปอกนะครับผม
ค่ะ
ปอกลำไย อบแห้งเนาะครับผม
ค่ะ
เอาไว้กินอ่าตอนที่ มันไม่มีอันนั้นเนาะลำไยหายากเนาะครับผม
อืม ค่ะ
ตอนนี้ลำไยเยอะเนาะครับผมเราก็เอามาแปรรูปเนาะครับผมเป็นอ่าลำไยตากแห้งครับผมลำไยตากแห้งแล้วก็เดี๋ยวทำแช่ทำทำลำไยแช่แข็งไว้ด้วยนะครับผม
ค่ะ <chuckles> ถุงมือ ค่ะเรามีเมนูใหม่นะคะลำไยแช่แข็งเนาะเก็บไว้กินได้เป็นปีเหมือนเห็ดแช่แข็งนะคะ
ครับผมแม่แล้วครับผม ครับผมแม่แล้วครับผม
เหมือนกันเลย
อ่าเวลา อ่าไม่มีลำไยแล้วเราก็จะกินอ้างเพื่อนเนาะครับผมเพราะว่าเรามีลำไยอบแม่ตากแห้งแล้วก็
ค่ะ
<laughs> ลำไยแช่แข็งเนาะครับ
ค่ะดีดี Channel นะคะอันนี้ถุงมือเป็นไรคะดีดี
ครับผมมันคู่เล็กครับผมมันเลยขาดครับผม
มัน อ๋อ คู่เล็กเนาะดีดี
ยัดเข้าไปแตกปัวเลยครับผม
ค่ะโอเค
อันนี้เราก็ทำวิธีอ่าตอนนี้อยู่ในวิธีการอันปอกปอกปอกเอามาจิ้มเมล็ดออกนะครับผม
ค่ะ
นะครับผมข้างในนี้เราก็จะไปล้างอีกรอบนึงเนาะน้ำสะอาดอีกรอบนึง
เพื่อที่เพื่อที่จะตากแห้งเนาะ
ครับผมแม่แล้วครับผม
อ่า อันนี้มันลำลำไยที่เราเหลือจากการขึ้นมานะคะ
ครับแม่แล้วครับผม
ท่านผู้ชมคะรอดูนะคะเราจะอัปเดตให้ดูแทนแทน เนี่ยเลยค่ะ หนึ่ง หนึ่งอะไรเลย หนึ่งโต๊ะนะ หนึ่งโต๊ะกับอีกหนึ่งซุ้มนะคะ ไหวไหมเนี่ย
ครับผมยังไม่หมดนะนี่นะครับผม
อ่าอีกก็ละ
เดี๋ยวเราจะทำ อ่ากระป๋องไว้สักกันเออเราอัดกระปุกไว้เนาะครับผม
ไปเรื่อยๆค่ะแล้ว
ลำไยแช่แข็งเนาะครับผมลำไยแช่เย็นเนาะไว้
ค่ะ ค่ะ
ไว้เวลาแบบ มันหมดหน้าลำไยเนาะเรา
ไว้กิน หมดหน้าลำไยเราก็จะได้งัดออกมากินนะคะ
ครับผมแมนครับผมมากินอ่างเนาะ
อย่างน้อยเราก็ยังมีลำไยไว้กินนะคะเนาะ
ดีกว่ามันลอยถิ่มเนาะครับผมเราก็เอามาแปรรูปซะ
ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นการปอกลำไยโดย ดี เด Channel นะคะ
ครับผมแม่นแล้วครับผม
อ่าดี เด Channel ขึ้นเองอ่าทำเองนักเลงพอนะคะ
ครับผม
<laughs> หลังจากลงจากคลิปอ่าแม่น้องมุกตาก็จะทำช่วยนะคะ
ครับผมแม่นแล้วครับผม
อืมเราทำเป็นคลิปก่อนนะคะ
ครับผม
ตอนนี้น้องมุกตาหลับนะคะ ตัวยุ่งตัวยุ่งเราหลับ
เดี๋ยวถ้า ถ้าขึ้นไลน์ก็ดีนะ
ค่ะเดี๋ยวจะขึ้นไลน์ให้ดูค่ะ อ้าว ปั๊บ
หืม
อ้าว ตอนนี้สมาชิกเราก็นอนรอนะคะ รอทานข้าว <laughs> เรากลับจากกกอกมาเนาะ
ครับผม ครับแม่นแล้วครับ
เราก็ยังมาเก็บต่อนะคะลำไยยังไม่หมดนะคะจากต้นนะคะ
ครับผมอันที่หานไว้ก็ยังไม่หมดนะครับ ยังแต่งแหง่งอยู่ข้างบนอยู่
เนี่ยค่ะยังตึงอย่างนะตึงเคิง
เดี๋ยวปอกอันนี้ให้เสร็จก่อนเนาะครับเพราะหมดเริ่มขึ้นละ
ค่ะ มันเริ่มขึ้นบ้านแล้วนะคะเราก็ต้องรีบทำนะคะเนาะ เพราะ แล้วก็หลายๆอย่างค่ะลำไยมันลงมาเยอะค่ะเราต้องรีบนะคะไม่งั้นมันจะเน่านะคะเพราะลำไยลำไยมันสุกเต็มที่แล้วนะคะเนาะ อืม เมื่อเช้าเราก็เอาไปให้คุณแม่บ่าวหอมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับผมแมน
ค่ะ
อ่าเงินก็เอาให้พี่บ่าวนกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะครับผม
ค่ะ มันที่อยู่ในคลิปนะคะ ทุกท่านคงเห็นแล้วเนาะค่ะ เราเอาไปด้วยความบริสุทธิ์ใจนะคะ
ครับผมนะครับผม
ค่ะ แล้วเราที่เหลือเราก็จะมาทำลำไยอบแห้งนะคะ
ครับผม
เพื่อไว้กินค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ อร่อยจากธรรมชาติแบบไม่ต้องอ่าใส่น้ำตาลเลยนะคะ แบบนี้
ครับผมเราก็จะเก็บไว้เนาะครับผมไว้กินอ้างอันอาผู้เพิ่นกินทิมกินขวางเนาะครับผม
ค่ะ เรามาดูหน้าดีชัดๆนะคะ ดีดี Channel
ครับผมสวัสดีครับผม สวัสดีครับผม
เอ่อดีๆขึ้นเองทำเองนักเลงพอนะคะ ทุกอย่างทำเองค่ะ อืม ตอนนี้ก็ ปอกมาจะครึ่งหม้อแล้วค่ะอุ้ยยังค่ะยังไม่ครึ่งหม้อ
ว้าวไปทั่วเลยไว้ไปนั้น
<laughs> อ่าพูดหยอกค่ะหยอกหยอกก็มีได้นะคะหยอกมีได้เลย ดีดี Channel ค่ะ
ครับผมสงสัยต้องได้พาดีเดย์ไปอ่า นครพนมนะครับผม
ทำไมคะ
ไปโรงพยาบาลนะครับ
พาดีดีนะคะ
ครับผม
ทำไมดีดีเป็นอะไรคะ
ป่วยครับผม
ป่วยดีดีก็ป่วยแล้วค่ะโอ้โหโรคนี้เขากำลังฮิตกันนะคะโรคป่วยนะ ไม่เอาค่ะไม่ป่วยนะคะ อืม โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ เราก็จะมาจบกันที่อ่า ลำไยนะคะ
ครับผม
ลำไยที่ดีๆปอกไว้เนาะ
ครับผม
ค่ะดูหน้าตาสิคะน่าทานมากเลยค่ะทุกท่าน
ครับผมถ้าล้างก็จะใสกว่านี้สักหน่อยนะครับผม
อ่า อ่า ก่อนที่เราจะไปนำไปตากเราก็จะล้างนะคะล้างเพื่อจะตากแล้วก็จะผึ่งแดดนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะคะจากช่องดีดี Channel ค่ะขอบคุณค่ะ